ว้า
คุณเดินถือโทรศัพท์
เซฟิโล ว้า เซฟิโลแปลง
เดี๋ยวผมจะเอาประตูหลังมาใส่แล้ว
แทนเดมสกายโลสกายโล สวยมาก ขับได้จริงๆใช่ไหมครับ
แฟน แฟนขับใช่ไหมปลอดภัยใช่ไหม
ขับได้จริงๆเอ้ยเซฟิโลไหมนาปัดเซฟิโลเลย
เอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆเขาเชื่อกันหมดแล้วนะวันนะ
<laughs>
มันมาแตกข้างบน
เราเนี่ย แตกเร็วอ่ะ แตกสไลด์ก็สไลด์มายังจะมาแตกที่นี่อีก
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่
ทำไมไม่เก็บไว้ก่อนวะอึบไว้ก่อนดิ
มัน พี่เขา ช่วยโลก
อึ๊บไม่ไหว
ช่วยโลก
รีบแตกไปไหนวะ
รถมันกินน้ำมัน
อ่ะ
ก็เลยเข็น
<laughs>
เอาไง
แต่เข้ามามันเป็นหลุมเนี่ย
พอแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอา เนี่ยเห็นนะ
คอนเทนต์นะ
ให้ดูว่ามีหลุม ก็เลยเอาขึ้นมานี่ก่อนไง
ไอ้เหี้ยมึง
แม่งลุกยากด้วย
แต่กระเทศนะท่าเนี้ย เออกระเทศดีนะ
ไม่
มึงนี่นะ
ไม่ได้ตั้งใจอะเนี่ยล้มจริงๆนะเนี่ยไม่มี stand-in
พี่ส้ม
ได้มุมถ่ายพอดีเลยเห็นป่ะ
นี่กระเทศดีนะได้นาฬิกาด้วย
โอ้โห
เห็นป่ะใช่พี่
เออ
กระเทศแล้ว
เออว่ะ
ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
กำลังเลือกรถขึ้นมาจอดตรงนี้พอดีเลย
รถนี้บอกว่ารวมช่างเชียงกง
ก็ว่าแล้ว ก็ว่าเปิดฝากระโปรงทำไม เอ้าน้ำแตก
ประวัติ
ครับ
ก็หาอะไรหาหมากหมากหมากฝรั่งอุดๆตามรถไปก่อน ช่างก็อยู่กลัวอะไร
ช่างยังหาไม่เจอเลย
ต้องถอดท่อไอดีอ่ะพี่ใช่ น่าจะมีท่อตัวไหนที่แบบแตกอะต้องเทียบท่อแล้วก็เปลี่ยนเอา
เมื่อวานพี่ยังแซวพี่เปเล่เลยไม่ใช่ครับ
ใช่
แล้ววันนี้พี่ เป็นวันของพี่ใช่ไหม
ลงยังไงวะเนี่ยคิดกันเนี่ย
ใช่
เสียวครับ เสียวครับ
อะไรนะ
คิดถึงตอนลงลงไปไงวะเนี่ย
ลงไหน
กลับ
ไม่แต่เกี้ยน้ำแตก
อ๋อ
เห็นเลยข้างทางน่ะคาวหมดเลย ต้องเอาน้ำเปล่าไปราดคาวมากเลย
เยอะ ใจเย็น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 
คนละน้ำคนละน้ำ
คนประเภทเดียวกันมักจะเข้าใจตรง
อ๋อ อ๋
อ๋
กัน
อ
อ
ไม่ใช่
ใช่เลยอ่ะ
มึงดูวีรกรรมน้องเขายังเดี๋ยวดูคลิปเดี๋ยวดูคลิป
เออ
ไม่ไม่เกี่ยวผมไม่ไม่ใช่ผม
ท็อปฟอร์มอะไรวะ
ยี่คันนี้คันนี้ เป็น แทนเดมสกายโลสกายโล สวยมาก
ปล่อยปล่อยเมียไปไหนอ่ะ
เบรกอยู่หรือเปล่า
อะไรนะเมียขับซิตี้มา
อ๋อ
อ๋อ
เสร็จแล้วมามาถึงตรงตรงด่านตรวจแรกห้าวันนั้นนี่
อ่า อ่า
อ๋อพี่มากับพี่ส้มใช่ไหม
ไม่ อ่า
โอเคเดี๋ยวผมเข็นดันไปแล้วเดี๋ยวบอกข้างหน้าพี่เขาช่วยดันต่อเฮ้ยรถวิ่งไม่
เป็นทอดๆไป
รถวิ่งไม่ได้รับช่วงเข็นต่อด้วยโอ้โห
โอ้ โห
ขับก็ไม่ได้ขับ ขึ้นเทรลเลอร์มา
ขึ้นในเริ่มมาพังที่นี่
อะไรอะไรอะไร
อะไรนะ
อะไรพัง
ปะน่าจะเป็นท่อท่อยางน้ำอ่ะตรง
ท่อยางน้ำมันระเบิดเหรอ
มันน่า
ใช่ป่ะอย่างนี้ท่อยางน้ำระเบิดป่ะ
มันน่าน่าจะเสื่อมอ่ะ
เสื่อม
แล้วมาเจออากาศแหละแล้วก็ขึ้นเขามาอีก
อ่
ร้อน
มันดันเยอะ
า
แต่ดีไม่ดี
น่าจะดัน
เออคุณครับคุณครับนี่นี่งานออกแนวเมืองนอกทำไมคุณมาแก้ผ้ามึงโดดน้ำไหนมาเนี่ย
นี่ไง
แล้วโดดทำไมอ่ะ
ร้อน
โอ้ยวะ
ก็พี่ส้มบอกเล่นได้
ก็ใจเย็นสิ นี่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรถพี่ทำอะไรเนี่ย
เอาแล้ว
งาน
แล้วไหนไหนแหเราไปไหนเนี่ย
งานเขาเมืองนอกดู ดูงานเมืองนอก
นึกว่านึกว่าลงมาจับปลา
เออ
เชียงใหม่ไง
โอ้
สำหรับผมเชียงใหม่ก็ถือว่าไกลแล้ว
เหนื่อยใจเหนื่อยใจ ทำทุกอย่าง
สรุปตอนนี้อะไรมันเสียหายเลยพี่
โอ้โหโดดน้ำพร้อม
อยู่แล้วพี่คนเรามันร้อน
โอ้โห
เชียงใหม่เย็นอยู่แล้วสบายก็โทษ
โอ้โห อันนี้นึกว่างานมางานวูดสต็อกเลยอย่างเงี้ยแบบว่า
โอ้ย
ฮิปปี้
เนี่ย
ว้า
คุณเดินถือโทรศัพท์
เซฟิโล ว้า เซฟิโลแปลง
เดี๋ยวผมจะเอาประตูหลังมาใส่แล้วจะ
เออจริงเปล่า
ได้แบบ
พูดจริง
จริง
ทุกคนเชื่อหมดแล้วนะว่าเป็นเซฟิโลพี่
พวกมึงก็โหดร้ายกับกูกูทุก ทุกช่องเลยพวกมึงอ่ะทุกช่องเลย
ขยี้ยับเลยอ่ะ
ขยี้กูยับเลยอ่ะ
ก็ทำโรงเรียนพิเศษอย่างนี้คุณพิการเลย ผมโอนไปสองล้านเลยนะครับงั้นวันนี้ก็
อยู่ด้วยกันไง
เหมือนมาเหมือนมาเหมือนมาจับมากกว่าไม่ได้เหมือนมาทักทายอ่ะเหมือน
เอ้าขึ้นจากน้ำแล้วเหรอ
เอ้า
แห้งแล้ว
นี่กินไก่ในน้ำไม่กี่ตัวเนี่ยครับ
ผมกินปลาในน้ำอย่างเดียวพี่
เล่นอย่างเงี้ยไปถึงนู่นนะ
ไก่อยู่บนบกกินในน้ำพอ
เฮ้ย
สรุปรถเป็นอะไร
เออรถเป็น
เป็นเซฟิโล
ตายแล้วมึง พอแล้วครับพอแล้วครับ นี่เขาเชื่อกันทั้งประเทศแล้วครับว่ารถกูเป็นซีวิโร่ครับ
โอเคครับแค่นี้นะครับ
หายยังพี่หายยัง
หายแล้วหายแล้วหายแล้วไม่ใช่
สรุปเปลี่ยนตัวไหนไปบ้างเนี่ย
เปลี่ยนท่อเปลี่ยนท่อไปแค่นี้
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนท่อยางอันนี้
ใช่ครับ
ผมไม่ใช้ก็โยนทิ้งไปสิ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
สรุปรถพี่เป็นเป็นรุ่นอะไร
เอ่อ A สามสองครับ
เอาความจริง
ดับเครื่องเลยเปล่าพี่วัด
นี่กำลังไล่น้ำอยู่ครับ นี่อาบี กับคันนี้นะเซฟิโร่แพนด้มนะผมสองประตูด้วยนะเซฟิโร่แพนด้มนะครับผม
สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับ
สวยมากเลยฮะเซฟิโร่แพนด้มนะเซฟิโร่แพนด้มนะฮะฝากกันด้วยนะเพื่อนๆนะ
ตะกี้ตอนขายเสื้อครับตะกี้ตอนขายเสื้อดังถึงบนยอดนู่นเลยครับไม่ใช่ถาม
โอ้โหดีเลยครับลูกค้าเยอะครับลูกค้าเยอะชอบเลย
เออผมว่าผมจะลำบากแล้วครับ
ขับได้จริงๆใช่ไหมครับ
แฟน แฟนคลับใช่ไหมปลอดภัยใช่ไหม
ขับได้จริงๆเอ้ยเซฟิโร่ไม่นาปัดเซฟิโร่เลย
เฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆเขาเชื่อกันหมดแล้วนะวันนะ
<laughs>
วัดแฟนคลับให้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค